นะครับคำถามที่จะมาถามว่า ไออาชีพตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ใช่สำหรับเราไหม นะครับเมื่อสักครู่นี้พี่โต้งนะครับให้ดูในข้อมูลว่า มันเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทชั้นนำนะที่หลายๆคน นึกถึง AA เป็นสิ่งแรก มันเป็นองค์กรที่ใช่ไหมมันเป็นงานที่ใช่สำหรับตัวเราไหมแล้วก็บริษัทเนี่ยให้ความ เกื้อหนุนสนับสนุนนะครับสำหรับตัวแทนไหมผลประโยชน์การเป็นตัวแทน AA เป็นยังไงแล้วเราทำแล้วเราจะได้อะไรบ้างเดี๋ยววันนี้นะครับผมใช้เวลาประมาณสัก20นาทีนะครับในการที่จะพูดคุยกับพวกเรานะครับ นะบอกเลยครับนี่โชว์ก่อนอันดับแรกเลยนะครับว่าในวันนี้นะครับในบริษัท AA เรามีอะไรที่เป็น สุดยอด หลายๆเรื่องเบี้ยประกันภัยชีวิตใหม่สูงสุดนะก็เป็นอันดับหนึ่งเบี้ยประกันชีวิต รวมสูงสุดนะครับมีส่วนแบ่งการตลาดนะครับเป็นอันดับหนึ่งสูงสุดมีพลังตัวแทนที่มีผลผลิตสูงสุดในประเทศนะครับมีผู้ที่พิชิตคุณวุฒิ MDRT มากที่สุดในประเทศนะครับมีพลังตัวแทนที่มีใบอนุญาตนะครับในเรื่องของการประกอบอาชีพแนะนำการลงทุนหรือ IC License เนี่ยมากที่สุดในประเทศ เราคืออันดับหนึ่งนะครับอ้างอิงจากอะไร เรามีข้อมูลครับล่าสุดตั้งแต่มกราจนถึงกรกฎาคม 2568 ครับ AA ยืนหนึ่งอันดับหนึ่งนะครับทั้งเบี้ยประกันภัยรวมทุกช่องทางและช่องทางตัวแทนทำไมต้องแบบนี้ทำไมต้องมาเรื่องของช่องทางตัวแทนเพราะว่า AA สนับสนุนการขายประกันชีวิต นะครับผ่านตัวแทนดูแลตัวแทนของเรา ดีที่สุดนะครับในตรงนี้เนาะนี่คือ ข้อมูล นะครับนี่คือข้อมูลหลักนะครับรวมถึงนะครับเบี้ยประกันภัยนะครับอันนี้ก็เทียบกับนะฮะตัวแทนบริษัทต่างๆนะครับที่มีอยู่ในประเทศไทยเป็นอย่างที่บอกแล้วครับว่า เราเป็นอันดับหนึ่ง นะครับเราเป็นอันดับหนึ่งในข้อมูลตรงนี้นะครับทีนี้โอ้โหขายดีกันมาตลอดนะฮะ ขายกันมาตลอด มีคนเข้ามาเป็นตัวแทนเยอะแล้วและถามว่าโอกาสทางการตลาดโอกาสที่ คนไทยจะมาซื้อประกันกับเราเนี่ยนะครับในค่าเฉลี่ย100คนเนี่ยตอนนี้เขาไม่มีกันหมดแล้วเหรอ ยังครับนะฮะ เขาบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยนะครับในจำนวน100คนเนี่ยไทยมีเพียงแค่38ฉบับเท่านั้นเอง นะฮะเพราะฉะนั้นยังจิ้มและยังโดนยังมีคนที่อยากซื้อประกันอีกเยอะ ถ้าเป็นญี่ปุ่นนะครับใน100คนเนี่ยเขามีมากถึง322ฉบับ นะครับในต่างประเทศมีเกาหลีมีจีนนะครับ267นะครับ เกาหลีนะครับ170ฉบับนะครับเวียดนามนะครับ ไม่ใช่เวียดนามสิมาเลเซียนะครับสุดท้ายคือมาเลเซียนะครับ40ฉบับนะครับใน100คนนะครับเพราะฉะนั้น ของเราเนี่ยยังสามารถที่ยังทำเกี่ยวกับเรื่องของการตลาด นะครับยังการตลาดได้ มากนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจครับว่าเข้ามาแล้วจะไม่มีตลาดกลัวไม่รู้จะไปขายใครไม่ต้องกังวลนะครับทีนี้ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ AA เนี่ยเขาจะดูแลและสนับสนุนเราอย่างไรบ้าง นะครับเข้ามาแล้วนะครับก็มีในเรื่องของการฝึกอบรม นะครับมีการสอนมีการเทรนมีการยิ่งของเราเนี่ยที่จะเป็น FA Hub นะฮะ FA Hub สามพานโมเดล นะครับรุ่นที่3นะครับจะมีรุ่น1รุ่น2เขาทำมาก่อนหน้าเราแล้วเพราะฉะนั้นเขามีประสบการณ์แล้ววันนี้ เราเป็น FA ที่ใช้ผู้เรียนเป็นจุดศูนย์กลางเรียนวันอาทิตย์นะครับเต็มวันนะครับนั่นก็หมายความว่าวันธรรมดาท่านก็ยังคงสามารถที่จะทำงานได้นะครับเสาร์อาทิตย์มาวันอาทิตย์เรามาเจอกันนะครับนะแล้วก็มีในเรื่องของสินค้าที่ครอบคลุมนะครับในทุกความต้องการของลูกค้ามีเทคโนโลยีสนับสนุนการขายและการบริการ ผมคิดว่าครบทุกเรื่องทุกมุมให้กับพวกเรา นะครับนี่คือเรื่องของ การสนับสนุนจาก AIA อย่างที่บอกแล้วครับว่าการเข้ามานะครับการที่คุณมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางสินค้าประกันชีวิตนะครับทำตอนแรกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Active Income ได้มาจากค่า Commission แต่นะครับเราจะทำให้มันเป็น Passive Income ได้ก็คือนะฮะในปีที่2ดูแลลูกค้าให้ลูกค้าชำระเบี้ยนะครับมีการสร้างทีมมีการบริหารทีมมีการเติบโตในสายงานในตัวเราเองนี่แหละครับจะสามารถที่จะเติบโตไปได้นะครับก็มีทั้ง Active และ Passive Income นะครับเวลาคนที่เข้ามาใหม่ๆในอาชีพนี้อย่าเพิ่งเรียกร้องความสำเร็จเข้ามาเดือน2เดือน3เดือนโอ๊ยทำไมยังขายไม่ได้ทำไมไม่สำเร็จยังใจเย็นๆก่อนครับคุณต้องผ่านการทดสอบอยู่ก่อนครับนะฮะบริษัทอื่นๆใช้เวลาประมาณ6เดือนนะ3เดือน6เดือนในการผ่านโปรนะครับ AA นะครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง1ปีหรือ2ปีนะครับ1ปีแต่ถ้าเกิดอยากมาทางลัดก็ต้องมา FA เรานะครับตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับ ความสำเร็จของคุณเป็นแบบไหนมีให้เลือกได้ทำได้นะครับวันนี้นะครับอยากมีชีวิตที่อิสระนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นผู้บริหารนะครับอยากมีรายได้ที่ไม่จำกัดจัดได้เต็มที่สำหรับอาชีพนี้สำหรับการที่เราเข้ามาเป็นตัวแทนมีการเติบโตในอาชีพได้อย่างรวดเร็วนะครับ ของเรานะครับคนชวนนะครับเพื่อนชวนเรามาหรือหัวหน้าชวนเรามานะครับวันนี้นะครับเราสามารถที่จะแซงเพื่อนนะครับแซงคนในทีมได้จากการทำงานของเรานะครับเราทำงานบริษัททำมากเราก็ได้แค่นั้นแต่ถ้าเกิดมาอยู่ใน AA เรายิ่งทำมากเรายิ่งได้มากนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเรื่องของ passive income นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือในเรื่องของการที่เป็นการส่งต่อมรดกให้กับลูกหลานได้นะครับเมื่อคุณนะครับเข้ามาเป็นตัวแทนวันหนึ่งเติบโตเป็นผู้บริหารหน่วยนะครับมีเงินเดือนเดือนละ 200,000 300,000 นะครับวันหนึ่งคุณอยากพักผ่อนส่งต่อให้ลูกให้หลานนะฮะมาเป็นตัวแทนมานั่งแทนคุณ ได้นะครับอันนี้คือความสำเร็จในตัวคุณที่คุณอยากจะเลือกว่าจะเลือกไว้เป็นแบบไหนนะครับตรงนี้ ทีนี้พอมาเรื่องของการเรื่องของผลประโยชน์นะครับเรื่องของผลประโยชน์การที่เราเข้ามา เป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับเราไม่ได้มาทำบุญนะครับเราไม่ได้มาเพื่อเป็นมูลนิธินะครับเรามาเพื่อผลประโยชน์เพื่อความ มั่นคงของตัวเรานะครับนะฮะในรูปนี้ท่านจะเห็นนะครับวงกลม2วงนะครับวงกลมด้านนอกนะครับจะเป็นวงกลมสำหรับตัวแทนปกติทั่วไปที่ได้รับนะครับส่วนวงกลมด้านในจะเป็นวงกลมจะเป็นผลประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับคนที่เป็น FA นะครับก็จึงมี2วนซ้อนคร่าวๆในวงกลมด้านนอกมีอะไรบ้างนะครับค่าคอมมิชชั่นค่าบำเหน็จปีแรกนะครับที่จะได้บริษัทเนี่ยมีข้อกำหนดให้อยู่แล้วนะครับว่าจะให้สินค้าในแต่ละแบบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับวันนี้เป็นตัวแทนไม่เคยออกรหัสนะฮะมาสอบกับ AA แล้วนะครับไม่เคย เป็นตัวแทนกับ AA มาก่อนบริษัทจะมีโบนัส พิเศษให้สำหรับตัวแทนใหม่เขาบอกว่าภายใน3เดือนไม่นับเดือนออกรหัสนะฮะถ้ามี3รายและค่าคอมมิชชั่น 20,000 บริษัทจะให้ 6,000 นะครับ5รายและ 40,000 นะครับบริษัทจะให้ 12,000 ให้ครั้งแรกครั้งเดียวสำหรับการเป็นตัวแทนกับ AA UAA ครับมีโบนัสปีละ5ครั้ง4ครั้งเป็นโบนัสรายไตรมาส 40,000 ที่คุณทำจากค่าบำเหน็จจากได้ในการทำที่เป็นตัวแทนใหม่นะครับ ก็นับอยู่ในโบนัสรายไตรมาสด้วยไม่ต้องตกใจครับบางท่านอาจจะมาออกรหัสในไตรมาสที่4ตรงนี้นะครับได้ยังไม่ครบ3เดือนเลยนะครับจะได้โบนัสรายไตรมาสเหรอได้ครับและไอ้โบนัสส่วนนี้ก็ยังเป็นโบนัสของรายปีด้วยนะครับนะจะไม่เต็มปีเลยได้ด้วยเหรอได้ครับนะฮะสินค้าประกันชีวิตเป็นสินค้าที่ขายนะครับในปีที่1ปีที่2ดูแลลูกค้าให้ลูกค้าชำระเบี้ยเรายังคงได้ในส่วนของที่เป็นค่าคอมมิชชั่นปีต่ออายุด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ให้นะครับมีค่าตอบแทนสมทบมีสวัสดิการมีเรื่องของการท่องเที่ยววันนี้เรามาเป็น FA เราจะมีแผนรับรองรายได้นะครับ แผนรับรองรายได้นะครับกับค่าคอมมิชชั่นเลือกจ่ายอย่างใดอย่างหนึ่งที่มากกว่า มีโบนัส 20% ในกรณีที่เราจบ ก่อนแผนนะครับมีโบนัสเลื่อนตำแหน่งมี CAB 5 ปี 5 ล้านอย่างที่พี่โต้งบอกไปมีให้เห็นวันนี้รับไปแล้ว400กว่าล้านนะครับผม5 ล้าน 5 ล้านนะครับ แล้วก็มีผลประโยชน์อื่นๆของ FA ซึ่งมันจะมากกว่าตัวแทนปกติ นะครับทีนี้นะครับ พอมาเป็น FA นะครับหนทางเราจะสั้น นะฮะความเพราะว่าเรามีการที่มีการดูแลกัน นะฮะมีการดูแลกันนะครับตัวแทนปกติเป็นได้ไหมเป็นได้แต่ต้องหาอยู่หากินเรียนรู้เองแต่มาเป็น FA นะครับ FA เนี่ยนะครับเราจะช่วยกันดูแลกันนะครับนะฮะหลังจากที่เราเป็น FA เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะก้าวขึ้นไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการผู้จัดการหน่วยนะครับจากตัวแทนนะครับประกันชีวิตไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการจะใช้ผลงานของตัวเองหลังจากนั้นนะครับหลังจากผู้ช่วยผู้จัดการไปแล้วจะใช้ผลงานของทีมงานในการที่เราจะเลื่อนตำแหน่งไปในแต่ละขั้นที่เราจะเห็นที่เป็นรูปคนอยู่ข้างล่างนะครับอันนี้ก็หมายความว่าทีมงานของเราได้มีการเติบโต นะครับก็เหมือนอย่างที่เขาให้โอกาสเราในขณะนี้นะครับได้เติบโตไปแล้วก็สร้างทีมงานเหมือนกันทุกคนก็จะมีแผนแบบนี้คนละแผนในการที่เราจะก้าวไปนะครับอันเนี้ยซึ่งบางโอกาสบางองค์กรไม่มีให้เราเห็นแบบนี้นะครับนะทีนี้โอ้โหพูดถึงในเรื่องของผลประโยชน์มาเยอะแยะแล้ววันนี้ถ้าสนใจจะมาเป็น FA ต้องทำอะไรบ้างต้องมีอะไรคุณสมบัติเป็นยังไง FA มีกี่แบบผมเล่าให้ฟังเลยนี้ครับ FA ของบริษัท AA มีอยู่2แบบแบบแรก FA Prime นะครับนะสำหรับคนที่ต้องการมีธุรกิจเป็นของตนเองนะฮะไม่มีเพดานรายได้มีความยั่งยืนในอาชีพ อันนี้ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์การทำงานมาพอสมควรนะครับมีฐานตลาดนะครับมี IC License เดี๋ยวคุณสมบัติเล่าให้ฟังนะครับส่วน FA Standard นะครับก็จะเป็นสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากมีประสบการณ์ประสบความสำเร็จนะครับควบคู่กันไปกับเรื่องของการที่เรามี work life balance นะครับก็คุณสมบัติมีอะไรบ้างถ้าเป็น FA Prime อายุไม่เกิน50ปีการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไปมีประสบการณ์การทำงานอย่างน้อย2ปีนะครับขึ้นไปจำเป็นนะครับสำหรับคนที่เป็น FA Prime นะแล้วก็มีใบอนุญาตแนะนำการลงทุนหรือที่เรียกว่า IC License ถ้าไม่มี IC License จะต้องมีรายได้ไม่น้อยกว่า 400,000 บาทต่อปีนะครับออกรหัสมาแล้วไม่เกิน12เดือนถ้าเป็นตัวแทนเก่าเคยออกรหัสกับ AA มาแล้วนะครับถ้าเป็นเคยเป็น FA ไม่รับนะครับแต่ถ้าเคยออกรหัสแต่ไม่เคยเป็น FA ต้องเว้นวรรค5ปีนะครับและที่สำคัญอันนี้ก็จะมีการเรียนที่เป็นแบบเจอตัวและก็ออนไลน์ด้วยนะครับนี่คือคุณสมบัติของ FA Prime นะครับส่วนในเรื่องของการเรียนนะครับบริษัทก็จะมีนะครับกำหนดไว้แล้วระยะเวลาของโครงการของ FA นี่คือ12เดือนนะฮะ FA Prime เดือนแรกเรียน9วันเดือนที่2เรียน6วันนะฮะเขาก็จะมีจัดข้อมูลไว้ให้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ก็แจ้งมาทางผมได้นะครับตรงนี้นะว่าเอ้ยอยากจะเป็น FA Prime ต้องทำยังไงนู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมหาข้อมูลนะครับเตรียมใบสมัครเตรียมว่าต้องทำอะไรบ้างการสัมภาษณ์ FA Prime สัมภาษณ์กับผู้บริหารของบริษัทนะครับหรือทางฝ่าย Premier Academy นะครับตรงนั้นนะส่วนคุณสมบัติ ของ FA Standard นะครับ อายุไม่เกิน 50 ปี การศึกษาระดับปริญญาตรีออกรหัสมาแล้วไม่เกิน 12 เดือน นะครับ และก็ต้องไม่เคยเป็น FA มาก่อนนะครับ คนที่เคยออกรหัสนะครับ มานานกว่า 5 ปีคนที่เคยออกรหัสมาแล้วนะครับ ต้องเว้นวรรคนะครับในตรงนี้นะครับ เราก็จะมีทั้งแบบเจอตัวและก็ออนไลน์ ในส่วนของเราเนี่ยเราจะจัดเป็นออนไลน์ โดยปกติแล้วนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเรียนแบบออนไลน์ เดือนแรกเรียน 9 วัน พิเศษครับสำหรับ FA Hub สัมพันธ์โมเดล เดือนแรกเราจะเรียนกันแค่ 4 วันนะครับ 4 อาทิตย์ นะครับในตรงนี้ นะฮะแล้วก็คือเราจะพับครึ่งซะเขาเรียนกันเต็มวันเขาเรียนกันครึ่งวันนะครับเราเรียน2นับ1นะครับให้ตรงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของเนื้อหาสิทธิ์และก็ การสนับสนุนต่างๆ เหมือนปกติทั่วไปนะครับ เราก็จะมีในเรื่องของแผนรับรองรายได้ แผนรับรองรายได้ของ FA Standard เริ่มต้นแต่20,000ตั้งแต่ 10,000 จนถึง 25,000 นะครับ ส่วน FA Prime เนี่ยเริ่มต้นที่ 30,000 นะครับตัวนี้อ่ะทีนี้ มาถามว่าพอเรามาเป็น FA เนี่ย FA ต้องทำงานอย่างไรบ้าง นะครับ ก็ไปหาข้อมูลมาได้ 4 เรื่องนะครับ สรุปมาได้ว่า 1 นะครับ ต้องมีการ connect ต้องมีการหาข้อมูล ต้องมีความเข้าใจกับลูกค้านะครับ ต้องมีการ ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ นั่นคือเรื่องแรกนะครับ ต้องขายประกัน ต้องพบลูกค้า ต้องเข้าใจ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละแผนไม่เหมือนกัน ปัญหาของแต่ละคนหรือความต้องการของแต่ละคน คนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นเราต้องตอบโจทย์ เรื่องที่2ครับ เรื่องของการวางแผนและการเก็บข้อมูลลูกค้าเพื่อทำ financial snapshot หรือทำเป้าหมายให้กับลูกค้าว่าจะต้องไปอะไร เราจะต้องเติบโตไปพร้อมกับลูกค้า step ที่3ครับ มีการนำเสนอทางเลือกให้เหมาะสมกับคุณลูกค้า นะครับ ว่าแบบนี้เหมาะสมไหมนะครับแบบนี้ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็นะครับเรื่อง step ที่ 4 เรื่องของการรีวิว การดูแลลูกค้านะครับอย่างต่อเนื่องนะครับคร่าวๆสำหรับการที่เรามาเป็น FA นะครับทำ4เรื่องนี้ในเบื้องต้นนะครับผมไม่ใช่อย่างเรื่องของการรีวิวการดูแลเนี่ยไม่ใช่มาขายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หายกันไปเลย ไม่ใช่ เพราะเรายังอยู่ในอาชีพนี้นะครับ CAB 5 ปี 5 ล้านนะครับ อันนี้มีอยู่จริงนะครับ มีอยู่จริงให้จริงนะครับ มีเงื่อนไขอยู่ 4 ข้อ ข้อที่ 1 ติด MDRT 5 ปีต่อเนื่อง ข้อที่ 2 มี IC License นะครับ ข้อที่ 3 เรื่องของลิมล่า ดูแลให้ลูกค้าชำระเบี้ยประกันภัยปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 4 นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือขึ้นเป็นผู้จัดการในต้นปีที่ 6 หลังจากที่มีการเข้า FA นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็พี่โต้งก็โชว์รูปนี้ให้พวกเราดูไปแล้วนะครับนะเขามีการรับกันจริง รับเงินจริงนะครับผมตรงนี้ ทีนี้วันนี้นะครับสนใจ นะครับ เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็มีในเรื่องของการสอบนะครับมีการยืนยันตัวตนอบรมรอรหัสออกแล้วเราพบกันวันที่2พฤศจิกา 8:30 น.นะครับที่โรงแรมไมด้านะครับผมเดี๋ยวนี้เราก็จะเปิดกันอย่างเป็นทางการนะครับในตรงนี้นะครับนี่คือในเรื่องของ FA นะครับนี่คือในเรื่องของ FA ครับตรงนี้ ครับพี่อ้อมนะครับโอ้โหผมไล่ไปใช้เวลา